มันประมาณ ป่านะกะโดค่ะ ลุดง่ะ ลุด ลุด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  ลุดลุด ตัวครับนึกว่าหลุดครับโอ้โหนึกว่าหลุด นึกว่าหลุดครับ นึกว่าหลุดครับเพื่อน นี่นะครับปลาป่า นึกว่าหลุดครับเพื่อนๆไม่หลุดนะครับ นั่นเมฆเอาอีกแล้วครับ เอาขึ้นหน่อยครับน้าต้อมครับ เอาขึ้นหน่อยครับทะลุเลยครับ ดูดจุ๊บเลยวะ <laughs> ว้าวมาอีกหนึ่งแต้ม <laughs> กินเฉยครับ <laughs> ดูดจุ๊บเลยวะ โอ้โหครับ <laughs> มาอีกหนึ่งแต้มครับเพื่อนๆ